บ
สวัสดีครับ ชื่อน้ำเพชรเกียรติบุญส่งครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ ซ้อมมาประมาณกี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์ได้ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติบุญส่งครับ
อยู่ที่ไหนค่ายนี้
เพชรบุรีครับ
อยู่เพชรบุรีเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับ
โคกมีครับ
เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
12ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
133ครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
27 26ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอใครเนี่ยเจ้าซันเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอแล้วเราได้ดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
มวยในครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขา
ครับ
วางเกมวางแผนยังไงดี ตอน
เล่นวงนอกครับ
เรื่องวงนอกตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขไว้เข้าไปทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ล่าสุดไปต่อยที่
แถวไหน
จำไม่ได้แล้ว
เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรออันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยวันนี้ชั่งต่อยเนาะนี้ต่อยที่เวทเท่าไหร่ 25.5 เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเลยมาตามสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะไหม
พร้อมครับ
แจ้งเกิดที่นี่นะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ ประมาณ
2 โลครับ
2 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ รวมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ที่เราต่อยมาเนี่ยเท่าไหร่ละ
จะ60ครับ
คนจังหวัด
เพชรบุรีครับ
เด็กเพชรบุรีเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอให้ผมต่อยชนะนะครับ
วันนี้ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับโอเค